นี่นะคะ วันนี้พี่เล็กคนสวยนะคะ มาเป็นกิจเป็นกิจกรรมนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ซื้อครบห้าร้อยบาทได้สิทธิ์จับรางวัลนี่นะคะ ยี่สิบเจ็ดปีมียี่สิบเจ็ดรางวัลเลยนะคะ นี่อ่ะให้พี่เล็กคนก่อน
จับกี่ใบเนี่ย
อันนี้พี่เล็กซื้อห้าลิตรนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาท ได้ได้หนึ่งรางวัลค่ะ นี่นะคะ คนใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะว่าว่าพี่เล็กจะได้อะไรนะคะ นี่ พี่เล็กแกะเลยครับ นี่ลุ้นลุ้นลุ้น นี่นะคะ
เพราะ ที่นี่มีเล็บ
อ่า เดี๋ยวนะคะอ่ะพี่เล็กถือถือกล้องให้หนู ไม่ต้องถ่ายหนู ถ่ายอย่างนี้ได้จ้ะ โอเค นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ดาวของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูเลยนะคะ ได้หมายเลขสามนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หมายเลขสามคืออะไรอ่ะพี่เล็กถือค่ะ พี่เล็กเอาดินเดิมไปใช้กับอะไรบ้างคะ
ใช้กับนาข้าวสวนมะลิจำปีฝรั่ง ใช้ทุกอย่างที่ปลูกในไร่
ใช้ทุกอย่างที่ปลูกเลยนะคะ อันนี้เบอร์สองนะ เดี๋ยวหนูดูเบอร์สามให้ก่อน ยี่สิบเจ็ดปีมียี่สิบเจ็ดรางวัลนะคะ นี่ ได้กล่องใบ cover แห่งความโชคดี นี่ค่ะ เบอร์สาม พี่เล็กไปบอกนะ เนี่ยตอนนี้หนูมีจับรางวัล ใครจะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ นี่